ว่าสิซื้ออยู่นี่เก้าก็สิแม่ซื้อศูนย์สองศูนย์สามศูนย์เก้า
ศูนย์สองศูนย์สอง
เท่านี้ล่ะคิดว่าสิซื้อเลขคิดในใจ
อืม สวัสดีครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ เอฟ ซี ครับมื้อนี้พ่อไสวพารวยกะโค้งสุดท้ายก็คือว่าเป็นตัวอ่าเป็นโค้งสุดท้ายกันเลยนะครับเนาะเพราะว่าต้นต้นงวดบ่ทันได้มาเห็นแม่ปันครับ เอฟ ซี ครับก็มาตามเอาโค้งสุดท้ายของแม่ปันแล้วเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ก็อ่าให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องก็เป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับ แม่ปันคนฝันแม่นครับ เอฟ ซี ครับอ่า มื้อนี้ก็สิได้ตามไปฟังแม่ปันสิเว้าอีหยังสู่ฟังเด้อครับเด้อ เอฟ ซี พ่อไสวก็บ่ได้มาแต่ต่องวดนะครับเนาะบ่ฮู้ว่าแม่ปันเพิ่นเข้าหรือบ่เข้าครับ เอฟ ซี แต่ว่ามาทุกครั้งเพิ่นก็เข้าเด้อครับ เอฟ ซี ของแม่ปันนี่ครับเนาะเพิ่นเว้าดีครับนะแม่ปันเพิ่นเว้าดีครับเพิ่นเว้ารัวหัวม่วนดีนะครับเนาะจากการเลขเพิ่นก็เข้ามาตลอดครับ เอฟ ซี ครับก็ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับพ่อไสวสิพาไปฟังจากแม่ปันเพิ่นสิเว้าหยังสู่ฟังนะครับเนาะครับ เอฟ ซี ครับ ไปตามพ่อไสวไปครับ เอฟ ซี ครับ
อันความฝัน
ครับสวัสดีครับแม่ครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะค่ะ
จ้า
นะ
กดกันได้
อืม
เอาเอาเอาไว้สวัสดีครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับนะมื้อนี้มาเยี่ยมมาเยียนแม่ปันครับเอฟซี
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณแม่ปัน โอ้ยถือเลขบ่ค่ะบ่หัน
โอ้ย นอนเล่นอยู่ขึ้นไปขึ้นมาก็ได้ย่างไปซื้อ
อืม
ซื้อตัวใด
บ่แม่นบ่แม่นย่างไปดอกโทรไปซื้อห้าศูนย์นั่นล่ะ
อืม
โอ
ว้าว
ซื้อ้ห้าศูนย์ศูนย์ห้านั่นล่ะ
อืม
ก็ได้ได้อันสองโต
ซุมื้อนี้บ่ได้ย่างยากเนาะแม่โทรโลด
โอ้ อืม
โทรโทรบอกเขาอยู่พี่ล่ะ
มัน โอ้มันมีหมากเก็บแลบเนาะ
<laughs>
บัตรบัตรสิออกนี่ล่ะจังซื้อ
มันมีหูทิพย์ เพิ่นเอิ้นว่าหูทิพย์ตัว
จ้ะ
นอนเล่นไปเล่นมามา ซื้อกันหน้านั่นแหละมันว่าว่าไว้ไว้เด้อแม่พะนะ
อืม
มัน
อืม
ใกล้สิมันใกล้สิเซาแล้วว่าซั่นมันใกล้สิเซาขายมันสิ
โอ้ โอ
อ
จบแล้ว
้อืมื
มไปชื่อช่วงเลขที่ออกแล้ว
อืม
อืมว่าสิบ่ซื้อแล้วก็นอนเล่นขึ้นไปขึ้นมาบ้าซื้อเลขตัวนี้ก็น่าซั่นดอกเลยซื้อไว้
อื ม
อืม
เลย
งวดงวดนี้คือว่าฝันแล้ว
ฝันอยู่
อืม
จ้ะ
ตั้งแต่มื้อเลขออกมาตลอดเขาก็มาฝันขึ้นบ้านกับ คืนนี้ก็มาขึ้นบ้านนี่ล่ะมา
อืม
อืม
ฝันจักเทื่อเนาะก็นั่นมาฝัน
เหยียบมากก่อนเนาะบ่ได้เลข
โอ้
อืม
อืม
ฝันเห็นแต่ผู้เฒ่าผู้เก่าตายแล้วแหม
อืมผู้เฒ่า
เอ้า
อืมผู้เฒ่าแต่เก่าๆรู้จัก
แม่รู้จักเพิ่นบ่ค่ะ
ผู้เฒ่าผู้เก่าแต่เพิ่นตายแล้ว
อืมเพิ่นตายแล้วเพิ่นน่ะกลับขึ้นมาตายใหม่
อืม โอ้กลับขึ้นมาตายใหม่อีก
ว้าย
อืม
มันสิเลขตัวเก่าติ
สิบ่เลขตัวเก่าบ่ยาย
ยังว่าอัน กลับขึ้นมาตายใหม่แม่เฮาได้เอาไปเผา
อืม
ยิบ
ไปพอฮะ
อืม
บ่ได้เอามานำจักอัน
เก้าเบิ่น
บ่มีติ
เบิดหมด
อืม
ผู้เฒ่าผู้เก่าตายแล้วขึ้นมาตายใหม่
อืม เออเพิ่นน่ะขึ้นมาตายใหม่แม่ก็ได้แห่เพิ่นหาม หามไปเผาก็บ่ได้เผาเมรุดอกเผากองฟอนคือแต่เก่าพู้นล่ะ
อืมสมัยเก่า
อืม แม่ว่าเลขตัวเก่าสิติดมาอยู่
ตัวเก่าตัวใดล่ะแม่
ความคิดของแม่นี่ ว่าศูนย์สิขึ้นมา
บ่สี่ศูนย์ห้าคือเก่า
แม่มักศูนย์เก้านะศูนย์เก้าศูนย์สองไปจั่งซั้น
อืม ศูนย์เก้าศูนย์สอง
ผู้เฒ่าผู้เก่ากลับมาตายแล้ว
อืม มันเพิ่นตายแล้วเพิ่นก็กลับมาอีกแหมมามาตายอีก
แม่ปันก็เลยมักศูนย์เก้า
เพิ่น เพิ่นอายุจักปีแม่จำเพิ่นได้บ่ค่ะจำ
บ่รู้แต่ว่าเพิ่นเป็นหมู่เดียวกับพ่อใหญ่เราเนาะพ่อใหญ่เรา
อืม
เพิ่นก็เพิ่นเสียตัวเพิ่นก็เก้าสิบสองเก้าสิบเอ็ดเนาะ
ค่ะ
เก้าสิบเอ็ดเก้าสิบสองพ่อใหญ่อันนั้นก็สิรุ่นเดียวกันนั่นล่ะ
ก็สิเก้าหนึ่งเก้าสองอายุเลานี่เนาะ
อืม อืมก็สิพู้นล่ะคันแม่นเพิ่นยังก็คันแม่นเพิ่นยังมันเป็นร้อยกว่าแล้วล่ะคันแม่นเพิ่นยังเฒ่าซุมื้อนี้แต่ช่วงนั้นเนาะเพิ่นน่ะกลับมาตายใหม่ตายอั่นเอาไปเผาเอาไปขึ้นกองฟอนไว้แม่ว่าเอาฟืนคือน้อยแท้มันสิเผาไหม้ติแม่ว่าแม่ก็เลยไปหาเก็บฟืนมาหยังมาเผาเพิ่น
เก้าหนึ่งสอง
เก็บฟืนมาเผาแล้วอันอยู่ในกองฟอนไฟลุกบึ้มๆอยู่นั่นเดขาขึ้นฟ้าซากลาก
อืม
เอาขึ้นขาหนึ่งบาดนี้เอาขึ้นขาหนึ่งซากลากกัดขาที่สองบัดนี้เอาขานั่นตกปุกลงมาขานี่เดขึ้นอีกสั้นที่ลี่ขึ้นฟ้าพุ่น
อืม
อืม แม่มักตัวใดก็เก้าศูนย์เก้า
มาเก้าศูนย์เก้าสองไปจั่งซี้ล่ะเพราะว่าบาดนี้
ศูนย์สอง
ขาขูออกเบิดแล้วลุกขึ้นนั่งพ้อว่า
สองศูนย์
ตกหลัก
อืม
สองศูนย์เนาะบอก
กองฟอนลงมายืนแข้งแย่งอยู่แหมกูสิกลับคืนเมียบ้านเก่าดอกเพิ่นว่าจั่งซี้แหม
เออ
แม่หลุดย้านแม่แล่นเข้าป่าแล่นเข้าป่าเพิ่นก็แล่นมันสิกลับคืนมาบ้านเก่าเพิ่นกลับมาเรือน
โอ้
แบบที่ว่าคือบ่ตายนี่แหมแต่ว่า
อืม
อืม
ตายแล้วเด้เผาแล้ว
เออ
ลุกขึ้นยืนออกตกต้องจากกองฟอนลุกขึ้นยืนข้างย่างนะแงกหน้าแงกหลังแม่ก็แฮ่งย้านเป็นว่าซั่นกูสิกลับคืนเมียบ้านนี้ว่าซั่นเอ้ากลับคืนเมียได้ตายแล้วแม่ว่าจั่งซี้แล้วก็แล่นละบาดนี้ย้านกูสิกลับคืนเมียว่าซั่นเลขตัวเก่านี่ต้องมาตัวหนึ่งแม่คิดว่า
ตัวใดคือตัวเก่าล่ะ
แต่ว่าแม่สิมักศูนย์แต่ว่าแม่สิเอาเก้าใส่ความคิด
อืม
ศูนย์ห้าสิบ่มาอีกบ่แม่
จักศูนย์ห้าก็เป็นปัญหาอยู่นี่ล่ะเลขซุมเก่านี่ล่ะแม่ว่า
อืม
ตัวเก่าจักมาคันคันคิดว่าศูนย์ห้าสิมาซื้อก็ซื้ออั่นเก้าห้าห้าเก้าเก้าศูนย์ศูนย์เก้าคือเก่านี่แหล้วคันว่าเลขตัวเก่าแต่ว่าเพิ่นว่าจั่งซั้นอีหลีกูสิกลับ
อัน
อืม
เก้าห้าเก้าห้า
คืนเมียเพิ่นว่าจั่งซี้แหมแล่นคืนเมียเรือนพู้นแหม
บัดเรือนเลาทะเบียนบ้านหยังแม่
อืม
จำบ่ได้จำบ่ได้ทะเบียนบ้านกูกลับคืนเมียบัดเรือน
อืม
อัน
ว่าซั้น
มักศูนย์แต่ว่าเอาเก้าใส่
เออแม่มักศูนย์แล้วแม่เอาเก้าใส่
เอาแต่ว่า
อืม
สิบ่เก้าศูนย์ห้าบ่คันเลขตัวเก่าแม่ ผู้เฒ่าเนาะ
อันแต่ก็เก้าก็ว่า
อืม
คืนมาแหม
เก้าศูนย์ห้าเพิ่นว่ากูสิ
เออ
เออเก้าศูนย์ห้า
กลับคืนเมียเพิ่นว่าจั่งซี้แม่เลยมักแล้วแม่ก็เลยว่ามักเก้าศูนย์
อืม อืม
ก็สิมักเก้าศูนย์กว่าผู้เฒ่าเนาะก็เลยสิเอาเก้าซื่อดอก
ผู้เฒ่า
อืม
ตายไปแล้วโดนแล้ว
ตายโดนแล้วนี่ล่ะตายโดนแล้ว
อืม
จั่งใดก็มีศูนย์เนาะแม่เนาะ
อืม
ยังไงยังฝันแปลกๆมัน
อืมตัวตด
ก็แม่สิมักศูนย์เก้าที่บางหันแม่แม่อั่นแม่ซื้อเลขอั่นซื้อลอตเตอรี่ศูนย์เก้านั่นล่ะ
อืม
คือแม่เลขกันสิขึ้นมาหาแม่ซั่นนี่คิดว่าหั่นน่ะ
โอ้
บางหันแม่อั่นบ่ได้มักแม่ก็ซื้อไว้นะบัดนี้ที่มันตัวนี้บ่สิขึ้นมาซั่นดอก
อืมอืม
อืมก็บ่แน่เด้อค่ะ
อืม
เก้าศูนย์ห้านี่ก็คือเนาะแม่
อืม
เพราะว่าเพิ่นผู้เฒ่าเนาะเพิ่นตายไปแล้วแหมเลขตัวเก่าก็ศูนย์ห้าแล้วที่แม่ถูกน่ะ
เพิ่นผู้เฒ่าแหม บัดนี้ก็แม่สิขึ้นมาแฮงอยู่อย่างนี้หั่นมื้อคืนนี่มาฝันเห็นพ่อเจ้าของบัดนี้
อืม
เพิ่นก็ตายแล้ว ได้ได้แล่นกอดเพิ่นไห้ใส่เพิ่น
อืม
อืม
ปกติถ้าถ้าแม่ฝันเห็นพญาเฒ่านี่มันสิออกเก้าศูนย์ตนได้ผู้เที่ยว่าถาแล้วว่าบัดนี้ดู
อืม
อืมก็ฝันเห็นเพิ่น
บัดนี้ฝันเห็นพ่อเจ้าของได้เมื่อคืนนี่ได้ไห้แล่นกอดเอาเพิ่น
พ่อเฒ่าอืม
อืม
อืม
ปกติแต่เก่าคันคันมันคิวคือแต่เก่าหั่นคือเก้าศูนย์
เก้าศูนย์ติ
ฝันเห็นที่ใดออกเก้าศูนย์
มันสิออกเก้าศูนย์ล่ะ ผู้เที่ยว่า
อืม
แต่ว่าอันใหม่นี่เฮาก็บ่ได้กล้ากะลั่นแล้วเนาะความฝัน
อืม
แม่นอยู่
ค่ะ
อืม
อืม
แต่เก่ามันเป็นจั่งซั้นคันฝันเห็นพ่อใหญ่เฒ่าเห็นนำเพิ่นได้มันสิเป็นศูนย์เก้าเก้าศูนย์ทันที
อืม
แต่เก่าใกล้มื้อออกแล้วแม่ปันเรื่องสิได้โลด
เออ
แม่นก็ใกล้จั่งซี้แหล้วอ้าว
แล้วมาฝัน
ใกล้สุดท้ายตัวนี้แหม
อืม สุดท้ายแล้วมื้อ
อืม
มื้อนี้วันที่สามเอ็ดแล้วเนาะ
เลขออกมื้ออื่นเนาะแม่เนาะ
เออ
เลขออกมื้ออื่นก็ท้ายสุดเลยล่ะมื้อนี้
อืม
อืม
บัดนี้
เพราะแม่คิดว่าสิซื้ออยู่นี่เก้าก็สิแม่ซื้อศูนย์สองศูนย์สามศูนย์เก้า
อืม
ศูนย์สองศูนย์สอง
เท่านี้ล่ะคิดว่าสิซื้อเลขคิดในใจ
อื
อืมคิดใน
ว่า
ม
ใจ
อืมคิดว่าเลขมักก็สิมักศูนย์ก็ว่า คนตายนี่แล้วฝันเห็นคนตายสองคืนเห็นแต่คนเฒ่าตายเนาะก็เลยมักตัวนี้แหละแห้ง
เออๆ
ค่ะ
มักศูนย์นี่ล่ะมาละแห้งมันน่ะก็เลยสิจับเอาเก้าเอาสามเอาสองใส่นำจั่งซี้นะคิดว่านะ
อ๋อ
อืม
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 เก้า สอง สองศูนย์
อืม
ค่ะ
เก้าศูนย์ เก้าห้า อืม
แล้วก็ฝันนี่ล่ะ
มันก็ฝันนี่ติแหม
ตะกี้อืมตะกี้ก็ฝัน
ต้องมักได้มื้อสุดท้ายเดะ
อืม
เออ
คุณยายมีมีโทรศัพท์บ่ล่ะคะ
โทรศัพท์แม่ แล้วเลขโทรท้ายโทรศัพท์แม่มันสองสามตัว
สองสองสอง
สองสามตัว
อืมสองสองสองพู้นแหล้ว
อืม
อืมเอาเผื่อ เอฟ ซี อยากโทรหามื้อสุดท้ายมื้ออื่นจั่งซี้แหม
อืม
ค่ะ
อืม
หาเที่ยฝันติ
อืมค่าฝัน
เออได้เขาโทรหารับได้บ่
ครับ
เอ้า เลขโทรศัพท์อืมแม่จำได้ตั้งแต่เลข
อืม
ค่ะ
ท้ายสามตัวมันซื้อเนาะ
ติ อั่นสองใบพู้นติแม่
อืม
เออคันมันมันซื้ออันอันมันมันถืออันเลขอันซุ่มหมุนหมุนหลายๆเที่ยนั่นล่ะ
เออๆ ๆ ๆ
ใช่ล่ะ
อันอีหยังมันมีหกหกหนึ่งหกสองอีหยังมานำมันแม่นคัน้แม่นแม่ซื้อลอตเตอรี่แม่ได้ได้สองใบมันถือเบิดทั้งสาม
โอ อั่น สามตัว สามตัวท้าย สามตัวหน้า
เออหั่นล่ะมันถือเบิดทั้งสามคู่สองคู่แหม
อืม อือ ๆ
โอ้ยก็เสียดายเด้นะให้กูซื้อลอตเตอรี่ซะติแม่ว่า
อืม
วันทุกข้อบ่แม่
เออ
ดอกจันห้าสี่ห้าสี่เหลี่ยมโทรออก เอาบ่แม่น
อีหยังเขาว่าทูมุทูมินั่นล่ะ
ทูมูฟบ่
อืม
มุกอีก
อืม
เอาบาทเนี่ย
อืม
เบอร์พ่อไว้เบอร์หยัง
ศูนย์แปดหนึ่ง
โทรศัพท์เจ้าอยู่ไสล่ะ
อยู่พู้นแหล้ว
อ๋อ
แล้วเลยนั่นล่ะ
แต่ว่าแม่ก็บ่ทันซื้อดอกมื้อนี้ว่าให้ฝันอีกก่อนหาเที่ยมันฝันมื้อแลง
ศูนย์หกสี่
อืม อืมแม่ปันได้ลอตเตอรี่จักใบแล้ว
แม่บ่ซื้อจักทันได้ซื้อจักเม็ดบัดนี้เพราะว่าแม่บ่ได้ออกไปพุ่นค่ะแม่ได้ออกไปเฮียนนอกพุ่นได้ซื้ออยู่เพราะว่า
โอ้เพิ่นซื้อ อืม
ลอตเตอรี่เขาขายอยู่ทางพุ่น
ครับอืม
อืมแม่เลยบ่ได้ออกไปอยู่พุ่น
อืม อืม
วันวันเอาเบอร์แม่ปันมาให้แน่ขอโทษแม่มักตัวใดค่ะบัดนี้เลข
มันก็สิมักซุมนี่ล่ะซุมเก้าศูนย์นี่ล่ะ
มักแห้งได้เก้าศูนย์นี่
มักเก้าศูนย์ศูนย์เก้านี่อัน
อืมก็วงไว้โลดแหล้วคันของแม่
อืมวงไว้ก่อน
คิดมักแฮงอยู่
อืม
อ้าวเก้ากับหกสิบ่ตัวเดียวกันบ่ค่ะ
จัก
อืม เอาหัวลงให้แหน่ซั้นน่ะ
เนาะ
ก็ย้อนว่าอันมันฝันเห็นจั่งซี้ล่ะก็เลยว่ามัก
อืม อืม
ฝันเห็นแต่ผู้เฒ่าตายเนาะมันก็สิเก้าหั้นตั่วแม่ว่าบ่เก้าก็ศูนย์เท่านั้นตั่ว
เออ
อืม
ในใจคือขึ้นสิคือเลขว่าสิซื้อเลขสามตัวหั้นแม่สิสับซื้อเอาเก้า
ค่ะ
อืม
ศูนย์สามเก้าศูนย์สองคิดในใจหั้นน่ะเว้ากับหมู่อยู่
เออ
คือว่าคันแม่นเลขสามตัวหั้นนะเพราะว่ามันมักซุมนี้
อืม มักอยู่นี่ว่าติ
อืมเก้าศูนย์สามเก้าศูนย์สองนี่ล่ะซุมมัก
อืมน้องมัก อ่าเบอร์โทร add ไลน์มาขอเอาหลังไมค์เด้อพี่น้องเบอร์โทรคุณยายเพื่ออยากเว้าเนาะอยากถาม
ฝันงวดก่อนนี่ก็เข้า
อืม
มื้อสุดท้าย
แม่น
มื้ออื่นแล้วมื้อเราอั่นมักได้
โอ้ย มื้ออื่นนี่เลาสิมีเวลาว่างบ่ล่ะแม่
ว่างเราอยู่บ้าน
ติจักจักจักแหล้วล่ะ
แม่อยู่เรือนอยู่
คร้านไปหาแล่นซื้อลอตเตอรี่
อุ้ยแม่บ่ไปไส
เราโทรซื้อเอา
อ๋อ
ตั้งแต่เด็กแม่ก็โซ่ซื้ออยู่เรือนบ่ไปแม่บ่ไปซื้อเรือนเขาจักเที่ย
เออ อืม
โทรซื้ออยู่เรือนเลย
โอ้สำบายเนาะซุมื้อนี้มีเพิ่นมีหูทิพย์
เออมีหูทิพย์
อืม มีหูทิพย์ก็สำบายแล้วโทรเอาว่าซั้นว่านี่ล่ะยุค
อืมโทรเอาบ่ไป
ยุคหูทิพย์ตาทิพย์
บ่บ่ออกไป
เอฟ ซี เอ้ย
เป็นแนวทางจากคุณแม่
อืม ครับ
อืม
ปัน
อืม
ฝันจังหวะทางช่องมาพอดีเกียบ
คันแต่เก่ามันคันฝันเห็นพ่อใหญ่เฒ่ายามใดมันสิเป็นศูนย์เก้าซุเทื่อนะซั้นดอก้ตลอดเดะล่ะแต่ว่าเป็นบาดนี้บ่เด้อ
โอน ครับ โอ อืม
อืมค่ะ
อืม
แต่เก่าหั้น
พิจารณาเบิ่งค่ะชอบก็ตามบ่มักก็ผ่านทางช่องเป็น
อืม
แต่โดนแล้วเดะบ่ฝันเห็นเพิ่นเราก็มาฝันเห็น
แนวทางเนาะค่ะ
เพิ่งฝันเห็นนี่ติแม่
อืมเพิ่งฝันเห็นโดนเติบแล้ว
ป๊า อืม โดนโดนเพิ่นสิมาบอกให้โชคให้ลาภเนาะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับ
อืม
อืม
ชมค่ะแนวทางมีความเสี่ยง
อือ เพิ่นสิมาให้โชคให้ลาภก็คือ
เพิ่นสิมาให้โชคก็บ่จักดอก
อืม แม่นอยู่ดอก
อืม
เก้าหนึ่งสองก็งามเลยเนาะค่ะแม่เนาะ
โอ้งามอยู่เดะเลขเก้าหนึ่ง
อืม
เก้าศูนย์
สอง
อืม
ห้าก็สวยสองศูนย์เก้าห้าเก้าศูนย์
อืม
นี่งามอยู่นี่
หกศูนย์
อืม งามอยู่ ตัวของ ของ ของแม่ แม่ปันก็มักอีก
อัน
อืม
เลขเก้านี่หันเป็นเลขหกเอาเด้อท่านผู้ชม
อืม อืม เอาหันหัวขึ้นหัวลงเอาตะ
แม่น
อืม
น่ะ
มันตัวเดียวกันเนาะ
อืม แม่นอยู่ดอก หันหัวขึ้นหัวลงเอาก็ให้
เดี๋ยว เดี๋ยว เอฟ ซี เพิ่นสิบ่หัน
เลขสิออกแล้วแม่มัน
อืม ครับ
ใกล้สิบ่ายโมงแล้วแม่ก็นอนอยู่นี่แหล้วเลยโทรไป
อื
เออ
ซื้อนำเขา
มค่ะ
เขาบ่อั้นอยู่นี่เพราะว่า
อันเอฟ ซี อยากคุยกับคุณยายปันก็
คนบ่ซื้อคนบ่ซื้อหลาย
อื
add ไลน์มาไว้เอาเบอร์
ม
ถ้าเทียมมันแม่นก็พากันซื้อเอาเด้อลูกหลาเด้อให้พากันโชคๆมั่นๆร่ำๆรวยๆเด้อลูกหลาเด้
ค่ะ
อ
ยายเป็นแนวทางให้เนาะค่ะ
อืม แม่เป็นแนวทางให้จับซ้ำนี่ล่ะ
ความฝันเนาะค่ะยาย
ความฝันของคนเฮามันก็บ่แน่บ่นอนห่างเที่ยมันก็เข้า
ค่ะ
ห่างเที่ยมันก็ธรรมดาหั้นล่ะ
ค่ะเอาคัน
อืม
มันเข้าซุงวดซุงวดมันก็โอ้ยแม่ก็สิมีเงินหลายแล้วล่ะ
แต่แม่เข้ากี่งวดแล้วครับผม
เออ แต่ว่าแต่ว่าเรียนๆมานี่เข้าคุงวดอยู่แห่งซื้อเทื่อละพันสองพันได้หั่น
โอ
เออ
นะเท่านั้นล่ะ
้เอาละค่ะ
ครับ
อืมบ่ให้ซื้อ
แม่
เออ
แต่นี้เขาเมื่อคืนเขาก็ห้ามพากันซื้อเลขเด้อก็
เออ
เอ้า
<laughs>
บ่ให้ซื้อในเนาะแนวคนซื้อซุมื้อเนาะ
เออ
ซื้อคู่งวดก็สร้างหัวมันแล้วว่าซั่นดอก
เออ เออ
เออ
ความสุขของผู้เฒ่าไว้ว่าซั่นดอก
เออ
ไหลลำๆรวยๆเด้อล่ะเด้อ
ครับผม
ค่ะ
ให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาเด้อเข้ากระเป๋าซุมื้อซุมื้อทุกงวด
ค่ะ
สาธุ
ทุกงวดหั่นล่ะ
ครับ
แม่ฝันก็ให้เข้าของแม่นี่เด้อ
ครับ นี่ก็คือความความฝันของแม่ปันเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อ ทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทาง ทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ยุติไว้เพียงส่ำนี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ สวัสดีงามครับ